ให้หญิงเสียคน ชี้แนวทางให้เป็นหญิงข้างถนน นี่แหละใจคน ผู้ชายใจร้ายสิ้นดี หลอกเพียงได้ชิม ลิ้มรสกาเม จิตใจรวดเร็ว กาเม ทับถมทวี ชาย ลิ้นลวง ตกห่วงบ่วงแห่งโลกี ไร้ความดี ไม่มี สมเพชเมตตา สาบแล้ว ผู้ชาย สาบจนวันตาย สาบจนวันวายชีวา หา รายได้ จากการหลอกลวงมารยา ฉันเกลียดน้ำตา ผู้ชายใจร้ายอย่างเธอ อเวจีขา รับข้าไปด้วย ข้าอยากหมอดมวย จงช่วยรับคำเสนอ ช้ำใจจัง ฉันเป็นเช่นนางบำเรอ ไม่อยากจะเจอ ที่สุด มนุษย์ ผู้ชาย รักแรกแหลกถล่มล้มละลาย ใจชายโหดร้าย เหลือล้น ชายเล่นกระรอน ร้อนรน จนรักต้องล่นถอยลา ลิ้นบุรุษ สุดพิเลน หลอกลิ้ม ชิมเล่น ทะลอ พอเบื่อจะเล่น ก็เห็นฉันเป็นพะโล จับขึ้นกิโล ปลา เพื่อนหญิงที่อยู่ ดูตัวอย่าง ว่า เห็นหรือยังเพื่อนหญิง อย่าคิดทะเยอ เย่อหยิ่ง ขอเตือนเพื่อนหญิง จงอย่า อย่าคิดไฟต่ำ ฟังคำเตือน ประเดี๋ยวเป็นเหมือนแก้วตา
ถูกเสี่ยคมไล่ออกจากบ้าน บอกมาแบบไหนให้กลับไปแบบนั้น
อาคม ฉันเป็นเมียคุณนะคุณก็ฟังฉันก่อนสิ คุณตัดเยื่อไม่เหลือใย คุณพยายามจะอธิบายฉันได้เข้าใจว่าผิดถูกชั่วดีคืออะไร แล้วทำไมไม่ให้โอกาสฉันบ้างล่ะ เจ้าฉันไว้ตำแหน่งไหนก็ได้ ฉันไม่ว่าหรอก แต่อย่าไล่ฉันได้ไหม ฉันจะไปอยู่ไหนล่ะ แม่ แม่จ๋าแม่ เขาไล่ลูกแล้ว เขาไม่รักลูกแล้ว รักแท้หาได้ยากนักยิ่งกว่างมเข็มในมหาสมุทร แต่มนุษย์ทุกคนก็ยังดิ้นรนไขว่คว้าเสาะหา เพราะอยากจะได้มันมาทั้งที่รู้ว่ามันเจ็บปวดและทรมานเพียงใด ฉันได้บทเรียน ที่มันแสนจะแพงสำหรับชีวิต ร้อยรักพันรักของคนอื่น ไม่เท่าคำว่าเกลียดของพ่อแม่ แต่ฉันลืมแม่ ฉันเหยียบย่ำแม่ไม่เหลือเท่าเศษธุลีเลย แม่จ๋า ฉันเพิ่งรู้เดี๋ยวนี้เองว่า แม่ถนอมกล่อมเกลี้ยงเลี้ยงฉันมาด้วยความรัก คำน้อยไม่เคยพูดให้ลูกเสียน้ำตา รักแม่ยิ่งใหญ่เท่าแฟนพามหาสมุทร แม่อุ้มท้องลูกมาเก้าเดือน ประคับประคอง ไม่ให้กระทบกระเทือน ยามที่ลูกคลอดเคลื่อนแม่จะเจ็บปวดเจียนตายแม่ก็ทนได้ ลูกจะออกมาพิกลพิการแม่ก็ยิ่งฟูมฟักรักลูก ลูกจะชั่วแสนชั่ว พ่อแม่ก็ให้อภัยได้เสมอ เท่าที่พูดมานี้มันยังไม่ได้ครึ่งใจรักของแม่ที่มีต่อลูก แต่ลูกอย่างฉันมันเลว ฉันเพิ่งจะรู้เดี๋ยวนี้เอง มีที่ไหน ในโลกนี้ ที่ว่าแน่ เทียบคุณแม่ แกเลี้ยงมาก็หาไม่ พระคุณคำล้ำเหลือค่า กว่าใครๆมีคนไหน ได้ครึ่งแม่ และไม่มี แม่จ๋า แม่คลอย ฉันจะกลับไปเป็นลูกที่ดีของแม่ ฉันจะอยู่กับแม่ แม่